สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าฐานทัพสหรัฐ ที่ชื่อว่าอาอูเดสในกาตาร์ถูกอิหร่านนั้นโจมตีด้วยขีปนาวุธไปทั้งสิ้น สิบสี่ ลูกนะครับแม้มีรายงานข่าวว่าไม่ได้รับความเสียหายหรือไม่มีผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าค่ายทหารและฐานทัพหลายแห่งในอิรักก็ถูกโจมตีด้วยโดรนแต่ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด สำนักข่าวในอิรักและก็อิหร่านรายงานนะครับว่านอกจากฐานทัพอากาศสหรัฐในกาตาร์ที่ถูกยิงด้วยขีปนาวุธโจมตีภายใต้ปฏิบัติการเรียกขานว่าข่าวดีแห่งชัยชนะเพื่อตอบโต้ที่สหรัฐส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มที่ตั้งโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านสามแห่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าฐานทัพหลายแห่งในอิรักก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกันโดยสถานีโทรทัศน์อัลซูมาเรียในอิรักนั้นก็รายงานนะครับว่าระบบเรดาร์ของฐานทัพอากาศทาสลินหรือว่าอิหม่ามอาลีในอดีตนั้นตกเป็นเป้าโจมตีโดยไม่ระบุนะครับว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด ฐานทัพอิหม่ามอาลีตั้งอยู่ในจังหวัดดีกาทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองนาซีริยาเมืองเอกของจังหวัดดีกา สำนักข่าว เอ เอฟ พี นั้นมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นการโจมตีด้วยโดรนและก็มีความเสียหายเกิดขึ้นกับพื้นที่ดังกล่าว สำนักข่าวเคอร์ดิสถาน ยี่สิบสี่ ก็รายงานจากผู้สื่อข่าวในกรุงแบกแดดนะครับบอกว่าฐานทัพบาลัตก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสำหรับฐานทัพบาลัตนั้นอยู่ในจังหวัดซาลาฮุดดินห่างจากกรุงแบกแดดไปทางตอนเหนือประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรขณะที่สำนักข่าวทัสนิมของอิหร่านนะครับก็มีการรายงานก่อนหน้านี้ว่าเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งภายในฐานทัพบาลัสนะครับซึ่งอดีตเคยเป็นฐานทัพใหญ่อันดับสองของสหรัฐในอิรัก ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็อ้างแหล่งข่าว บอกว่ามีโดรนไม่ทราบฝ่ายโจมตีระบบเรดาร์ค่ายทาจิของอิรักชานกรุงแบกแดดแต่ไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใด สำหรับค่ายทาจินั้นเคยมีทหารนานาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ สองพัน คนก่อนถอนตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ส่งมอบให้กับกองทัพอิรักอย่างเป็นทางการ ก่อนการถอนตัวค่ายทาจิตกเป็นเป้าโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธสนับสนุนอิหร่านอยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกัน ในขณะที่ก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมครับพันเอกอิมานทาจิโฆษกกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ออกแถลงการระบุว่า ฐานทัพก่อการร้ายของสหรัฐที่อัลอูเดสในกาตาร์ก็ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธอันทรงพลังและมีศักยภาพทำลายล้างฐานทัพแห่งนี้เป็นสำนักงานใหญ่ของกองบัญชาการกองทัพอากาศสหรัฐและเป็นทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดของทหารสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคเอเชียตะวันตกสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านจะไม่ปล่อยให้การรุกรานใดๆต่อบูรณภาพแห่งดินแดนอธิปไตยหรือว่าความมั่นคงของชาติของประเทศที่ไม่ได้รับการตอบโต้ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น ด้านเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็เปิดเผยนะครับว่าฐานทัพอาอูเดสนั้นถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางที่มาจากอิหร่านขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของกาตาร์ก็รายงานนะครับว่าระบบป้องกันภัยของประเทศสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธที่เล็งเป้าไปที่ฐานทัพอากาศอาอูเดสเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ได้รายงานโดยการอ้างถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวในอิหร่านที่ได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่อิหร่านได้แจ้งให้กาตาร์ทราบล่วงหน้าถึงการโจมตีก่อนที่จะยิงขีปนาวุธไปในที่ฐานทัพสหรัฐโดยการประสานงานดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ สำหรับฐานทัพอากาศอาอูเดสนั้นตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์นะครับ แต่อยู่ห่างไกลจากใจกลางเมืองและประชาชนทั่วไปไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับฐานทัพหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอยู่ที่นั่นฐานทัพแห่งนี้เป็นฐานทัพทหารสหรัฐที่ใหญ่และสำคัญที่สุดสำหรับกองทหารสหรัฐที่ประจำการอยู่ในตะวันออกกลางแล้วก็เป็นศูนย์กลางสำหรับปฏิบัติการของสหรัฐในภูมิภาคแห่งนี้ ฐานทัพแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าที่นี่เป็นที่อยู่ของกองกำลังสหรัฐและก็กองกำลังผสมมากกว่า หนึ่งหมื่น นายและเจ้าหน้าที่ที่เป็นกองบัญชาการส่วนหน้าของกองบัญชาการกลางสหรัฐฐานทัพแห่งนี้มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางอากาศทั่วไปไม่ว่าในประเทศอิรักซีเรียและก็อัฟกานิสถานรวมทั้งมีรันเวย์ที่สามารถรองรับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง และเครื่องบินหนักลำอื่นๆที่สามารถขึ้นลงในสถานที่แห่งนี้ได้ ในขณะที่ฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ได้ออกมาเย้ยหยันไปทางด้านอิหร่านเป็นการขอบคุณนะครับบอกว่าขอบคุณที่มีการดำเนินการในการตอบโต้สหรัฐอเมริกาและก็เป็นการดำเนินการที่อ่อนแอมากพร้อมกับมีการแจ้งให้เราทราบล่วงหน้าและก็บอกว่าการตอบโต้นั้นเนี่ยครับไม่ได้มีประสิทธิภาพแต่อย่างใดเพราะว่ามีขีปนาวุธสิบสี่ลูกยิงเข้ามาสิบสามลูกนั้นถูกสกัดตกได้และอีกหนึ่งลูกถูกปล่อยไปแต่เนื่องจากว่าขีปนาวุธนั้นมุ่งไปในทิศทางที่ไม่เป็นภัยคุกคาม ตนก็จะยินดีว่าไม่มีชาวอเมริกันคนใดได้รับอันตรายและแทบไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นที่สำคัญที่สุดพวกเขาได้กำจัดมันทั้งหมดออกจากระบบของพวกเขาแล้วและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความเกลียดชังที่เกิดขึ้นตนอยากจะขอบคุณอิหร่านที่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นก็คือต่อไปอิหร่านอาจจะเดินหน้าไปสู่สันติภาพและความสามัคคีในภูมิภาคและตนจะสนับสนุนอิสราเอลอย่างกระตือรือร้นให้ทำเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานครับโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ไปโพสต์ข้อความลงบน Truth Social นะครับว่าอิหร่านและอิสราเอลนั้นเห็นพ้องที่จะหยุดยิงและหวังว่าจะเป็นการหยุดยิงแบบถาวรแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งก็บอกว่าการหยุดยิงนั้นก็จะเกิดขึ้นในราว สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอับบาสอารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนะครับว่า อิหร่านจะยุติการโจมตีหากว่าอิสราเอลนั้นหยุดการโจมตีทางอากาศภายในเวลาตอนตีสี่ตามเวลาท้องถิ่นขณะที่อิสราเอลนั้นยังไม่มีท่าทีอย่างเป็นทางการออกมาแต่อย่างใดถ้อยแถลงนี้นับเป็น คำกล่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกจากทางการอิหร่านเพื่อตอบสนองต่อคำกล่าวอ้างของอดีตของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาโพสต์ข้อความยืนยันว่าอิหร่านและอิสราเอลได้ตกลงหยุดยิงกันแล้วนะครับอับบาส อารักชีนั้นโพสต์ลงบนแพลตฟอร์ม X เมื่อตอนเวลา สี่นาฬิกาสิบหกนาทีตามเวลาของอิหร่านโดยระบุว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดที่เกี่ยวกับการหยุดยิงหรือการยุติปฏิบัติการทางทหารอย่างไรก็ตามหากระบอบไซออนิสต์ของอิสราเอลยุติการรุกรานอย่างผิดกฎหมายต่อชาวอิหร่านภายในเวลาไม่เกิน สี่นาฬิกาตามเวลาของอิหร่านอิหร่านก็จะไม่มีเจตนาตอบโต้เพิ่มเติมอีกต่อไปทั้งนี้ก่อนเวลา สี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของ อิสราเอลยังมีการรายงานโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงต่อกรุงเตหะรานและพื้นที่อื่นๆซึ่งที่ผ่านมาอิสราเอลก็มักจะยกระดับการโจมตีขึ้นในช่วงก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลบังคับใช้ซึ่งต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ใน ประเทศอิหร่านนะครับกับสถานการณ์ที่พวกเขาเองนั้นก็ตอบโต้ค่ายทหารต่างๆหรือว่าฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางนะครับในขณะเดียวกันนั้นทางด้านฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะมีการหยุดยิงกันแต่จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นก็คงจะต้องเกาะติดกันต่อไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Chat Super Sticker Super Thanks ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็ทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate อย่างต่อเนื่องครับ